การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำคู อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เมื่อผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง จ่าสิบเอกพินิจอาจคิดการ และหมายเลขสอง นายวิเศษยาคล้าย ต่างได้รับผลคะแนนเท่ากันพอดี หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คะแนน นายวัชรพงษ์ปางค่าหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำคู กล่าวว่าตามระเบียบพระราชบัญญัติการเลือกตั้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรณีที่ผู้สมัครมีคะแนนเท่ากัน ต้องใช้วิธีจับสลากและได้แจ้งให้จ่าสิบเอกพินิจอาจคิดการ และนายวิเศษยาคล้าย ทราบแล้วจะต้องมีการจับสลากหาผู้ชนะสำหรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำคู ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีผู้มาใช้สิทธิ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด บัตรเสีย หกสิบเจ็ด บัตร ไม่ประสงค์ลงคะแนน ยี่สิบห้า บัตร ทางด้านการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพประทับช้าง อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร เดิมทีมีผู้สมัครลงชิงชัยสองคน แต่หนึ่งรายโดนคณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจพบว่าขาดคุณสมบัติ ทำให้ต้องถอนชื่อออกไป เหลือเพียงคนเดียวคือนายเข็มเพชรทับทอง อย่างไรก็ตามมีผู้มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันถล่มทลายถึง แปดสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นับคะแนนมารวมกันพบว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์กากบาทในช่องไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใดถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าคะแนนที่นายเข็มเพชรทับทองได้รับ ทำให้ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน สี่สิบห้า วันขณะที่จังหวัดนครพนมในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าค้อ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม หลังจากปิดหีบเลือกตั้งและนำคะแนนให้ประชาชนได้เห็นและลุ้นกันจะจะ ปรากฏว่าสาวประเภทสอง นายพิชญา โพธราษฎร หรือน้องแพนต้าอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นบุคคลข้ามเพศ อดีตสารวัตรกำนันตำบลท่าค้อ ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง รวม สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คะแนน อันดับสอง นางเดือนเพ็ญกุลศรีเมฆ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม คะแนน ถือเป็นการเลือกตั้งที่สร้างสีสันประวัติศาสตร์ทางการเมืองท้องถิ่น ที่สำคัญยังเป็นการชนะด้วยคะแนนท่วมท้นจากชาวบ้านในพื้นที่ทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน อีกทั้งยังเป็นการล้มทีมแชมป์เก่าอีกด้วยนายพิชญาโพธราษฎรหรือน้องแพนต้ากล่าวว่ารู้สึกดีใจมากที่ฝ่ากระแสการเมืองทีมการเมืองเก่ามาได้ อีกทั้งยังฝ่ากระแสความรู้สึกทางสังคม เพราะเป็นบุคคลข้ามเพศที่คว้าชัยชนะมาได้เนื่องจากมีความอดทนมุ่งมั่นในการทำงานให้กับสังคม ให้ท้องถิ่นบ้านเกิดมาตลอด ไม่คิดถึงผลประโยชน์อื่นใดและมั่นใจว่าจะสามารถทำหน้าที่พัฒนาได้ไม่แพ้คนอื่น ถึงแม้จะเป็นบุคคลข้ามเพศและพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้ดีที่สุด อยากให้สังคมไทยยอมรับ ไม่อยากให้มีเส้นกั้นระหว่างเพศ
ก็ดิฉันพิชญาโพชราษฎรนะคะ ก็ขอฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องอุ่นใจได้ ถ้ามีแพนต้าแพนต้าอยู่เคียงข้าง เข้าถึงพึ่งได้ใกล้ชิดประชาชน กลุ่มตำบลท่าค้อร่วมใจพัฒนา จะพัฒนาให้ดีที่สุด แล้วก็สัญญากับพ่อแม่พี่น้องไว้ยังไงเรื่องถนนหนทางต่างๆ ความ ยากจนต่างๆของพี่น้องประชาชน ผู้ป่วยติดเตียง ผู้เปราะบางยังไง พวกหนูก็จะดูและก็เป็นจิตอาสา ทั้งทีมและก็ทั้งเยาวชนทั้งตำบลค่ะ เพราะว่าเราจะให้ทุกท่าน เป็นหนึ่งอันเดียวกันใน ชีวิตประจำวันและทางสังคมค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ